สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงไพ่ความรักแบบ General Reading ของชาวราศีมีน หรือว่าชาวลัคนาราศีมีน ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ชาวราศีมีนนะคะ แบบนิรายนะ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมจนถึงวันที่ 12 เมษายน ส่วนชาวราศีมีนนะคะ แบบสายนะก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 20 มีนาคมนะคะ ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิป ในเรื่องของการทำนายดวงไพ่ความรักนะคะ แบบ general reading แบบ vice versa นะคะไม่ได้ผูกดวงเอาดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาทำคลิปนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมคลิปนะคะ เป็นการอ่านหน้าไพ่เป็นดวงโดยรวมนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์อาจจะตรงไม่ตรงกับตัวท่านเองนะคะ ก็ให้ท่าน รับฟัง เพื่อเป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิต หรือว่าฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมีน ดวงความรักนะคะ ความสัมพันธ์แบ่งออกเป็น 3 สถานะด้วยกันคือ สถานะของคนโสด สถานะของคนมีคุย มีคนคุย หรือว่าสถานะของคนมีคนคู่นะคะ สำหรับสถานะของคนโสดนี้ก็คืออาจจะเคยมีคนคุยแล้วก็โสดนะคะ หรือว่าโสดจริงๆเลยไม่เคยมีใครนะคะ ส่วนสถานะของคนมีคู่นี้คือ คนมีคู่ที่ อาจจะมีการคอมมิตเมนต์กันแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะมีการคบหาดูใจกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแฟน คบหาดูใจกันนะคะ ส่วนสถานะของคนคุยนี้คืออาจจะคุยกันนะคะ ระยะทาง ห่างไกลกันหรือว่าคุยกันนะคะสำหรับคนที่ทำงานประมาณนี้นะคะ ก็ นำ ในเรื่องของการทำนายความรักนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ ก็ไปปรับเปลี่ยนใช้เอาในชีวิตประจำวันนะคะ เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดชาวราศีมีนนะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์ในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนะคะสถานะคนโสดเป็นอย่างไรนะคะ The Tower คนโสด สี่เหรียญ Knight of Swords King of Swords 8 คทา กับสถานการณ์นะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์ คนโสดชาวราศีมีนนะคะสำหรับคนที่เคยมีคู่กรณีมาแล้วนะคะ อาจจะมีการจบจากเลิกลานะคะ แบบฉับไวนะคะ กระทันหันเลยทีเดียวโดยไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะสำหรับชาวราศีมีนคนโสดเนี่ย คือในเรื่องราวของความรักคือเลิกคุยเลิกคบนะคะ อยู่ดีๆก็เลิกนะคะ อยู่ดีๆเขาก็หายไปนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีคนใดคนหนึ่งที่แบบว่าเหมือนจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เก็บความรู้สึกนะคะ คือ คุยพอคุยมาสักระยะหนึ่งนะคะรู้สึกว่า ตัวชาวราศีมีนอาจจะไม่ใช่สเปคเขาหรือว่าตัวชาวราศีมีนเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่ใช่สเปคนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เลยหยุดติดต่อหยุดสื่อสารหยุดคุยไปเลยแบบกระทันหันนะคะโดยไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลยนะคะอยู่ดีๆก็เงียบหายไปประมาณนี้นะคะด้วยนะคะสถานการณ์โดยรวมแล้วชีวิตชาวราศีมีนนี่คืออาจจะมีเรื่องราวของการทำงานนะคะหรือว่า ระยะทางที่มันห่างไกลกันนะคะหรือว่าการสื่อสารติดขัดนะคะก็ไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้นะคะหรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการไม่ได้จ่ายค่าเน็ตค่าบริการนะคะก็เลยถูกตัดสายหรือว่าถูกตัดเน็ตไปนะคะเขาก็เลยไม่ได้ติดต่อกลับมาแต่รู้สึกว่าตัวชาวราศีมีนเนี่ยรู้สึกว่า ความรู้สึกของชาวราศีมีนเหมือนกับ มันเหมือนมีอะไรค้างคาอยู่ในใจนะคะด้วยเหมือนเก็บความรู้สึกไว้นะคะคนโสดนี่คือจริงๆแล้วก็อยากให้เขามาอธิบายในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั่นแหละเหมือน ตัวชาวราศีมีนก็เหมือนกับรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะรอคอยที่จะให้เขามาอธิบายว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงหายไปนะคะอยู่ดีๆก็หายไปประมาณนี้ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อนาคตข้างหน้านะคะ รู้สึกว่ามันไม่แน่นอนในความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยอะตัวชาวราศีมีนก็ อาจจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำงานนะคะหรือว่าจะตัดจบไปเลยนะคะกับความรู้สึกความรักความสัมพันธ์กับคนที่เขาเข้ามาคุยนะคะ มาดูซิว่าชาวราศีมีนนะคะสถานะคนโสดเคยคุยอยู่กับใครคบกับใครนะคะ ชาวธาตุใดนะคะ The Moon Page of Wands 6 ดาบ 4 คทา The High Priestess สำหรับคนโสดนี้นะคะอาจจะไปตกอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับคุยกันแบบไม่เปิดเผยด้วยระยะทางที่ห่างไกลกันเนี่ยอาจจะคุยกันในโลกโซเชียลโลกออนไลน์ต่างๆนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็เหมือนกับว่ามีความจริงจังแล้วก็ความจริงใจมีอนาคตนะคะมีการเหมือนกับว่าอยากจะคุยกันเพื่อที่จะ ไปเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะอยากจะมีโอกาสที่แบบว่าคบกันมีการ เป็นครอบครัว มีการแต่งงานอยู่กินกันนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเขาเองคนที่เขาเข้ามาคุยกับชาวราศีมีนเนี่ย เขามีความไม่เปิดเผยมีอะไรลับลมคมในอยู่ในใจหรือเปล่านะคะด้วยระยะทางที่มันห่างไกลกันหรือว่าคนที่เขาเข้ามาคุยเนี่ยเขาอาจจะเป็นเด็กหรือว่า มีความไม่มั่นคงในอารมณ์นะคะ ก็เลยทำให้ชาว ราศีมีนรู้สึกว่าในความ ที่เขาเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ให้เนี่ย มันเหมือน เราคุยอยู่กับคนที่เขามีคู่หรือเปล่าประมาณนี้นะคะหรือว่าคนที่เขามีแฟนเขาแอบแชทแอบคุยกับเราประมาณนี้นะคะทำให้ตัวชาวราศีมีนไม่มั่นใจ ในคนที่เขาเข้ามาคุยกับชาวราศีมีนนะคะสถานะคนโสดนะคะ ชาวราศีมีนอาจจะคุยอยู่กับชาวธาตุไฟนะคะธนูเมษสิงห์นะคะหรือว่า คนที่มีอายุน้อยกว่านะคะหรือว่าชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ได้นะคะ หรือว่าคุยอยู่กับชาวราศีพฤษภนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันเป็นความรู้สึกเหมือน แอบคุยแอบคบประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดชาวราศีมีน มาดูซิว่า อนาคตข้างหน้าคนโสดชาวราศีมีนมีโอกาส มีคนที่เขาจะมาเปิดใจคบหาดูใจไหมนะคะสำหรับคนโสด Knight of Pentacles 9 ดาบ 2 ถ้วย The Lover 8 เหรียญนะคะอนาคตข้างหน้านะคะมีนะคะมีคนที่เขาจะมามอบความรักความสัมพันธ์ให้ความรู้สึกดีๆให้นะคะช่วงแรกๆอาจจะเป็นระยะเวลาความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นการแสดงที่แสดงความรู้จักกันนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปเป็นความรัก ความห่วงใยความเอาใจใส่นะคะแล้วก็อาจจะมีโอกาสพัฒนาไปถึงขั้นที่อาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันหรือว่าเป็นคู่ครองคนรักกันก็ได้นะคะแต่ว่าตัวชาวราศีมีนรู้สึกว่าในช่วงนี้คือเหมือนกับเครียดๆนะคะกับอาการที่เหมือนกับ อาจจะเป็น ชาวราศีมีนนะคะคุยอยู่กับคนที่ ห่างไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะลงลึกนะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ ไพ่แห่งโชคชะตาบอกไว้ว่าให้ตัวชาวราศีมีนนะคะก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะคนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะไม่ต้องไปเครียดกับความรักความสัมพันธ์คนที่เขาใช่จริงใจจริงจังกับเราเนี่ยเขาจะเปิดเผยความรู้สึกเปิดเผยสถานะตัวตนของเรานะคะให้คนอื่นได้รับรู้แน่นอนนะคะไม่ต้องไปคิดมากคิดลึก เครียดวิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่ทำนายรัก คนโสดชาวราศีมีนนะคะในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมเรามาดูนะคะสถานะ ดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะในช่วงปักหลังของเดือน ตุลาคมนะคะชาวราศีมีนที่มีคนคุยนะคะดวงความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ 3เหรียญ 7ดาบ 8เหรียญ 2คทา The High Priestess The Hierophant นะคะ กับความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีน คนมีคนคุยณตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ามันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ หรือว่าการคุยกันกับคนคนนี้ของชาวราศีมีนนะคะ มีการแนะนำมาจากเพื่อนร่วมงานนะคะ สถานที่ทำงาน หรือว่า มีคนที่ทำงานแนะนำให้รู้จักหรือว่าญาติผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันอยู่ที่ตัวชาวราศีมีนเองอะมีความไม่แน่นอนไม่แน่ชัดในความรักความสัมพันธ์หรือว่าไม่อยากจะชัดเจนกับคนคนนี้นะคะ ด้วยตัวเขาเองอาจจะไม่ถูกตาถูกใจไม่ถูกสเปคนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะเหมือนกับว่าเปิดใจ หรือว่าอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้เลยนะคะ เหมือนผู้ใหญ่บังคับให้ คบหาดูใจกันประมาณนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนยุยงนะคะ แนะนำให้รู้จักเนี่ย แต่ตัวชาวราศีมีนอาจจะมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วก็ได้นะคะ ด้วยตัวชาวราศีมีนก็ไม่ได้เลือก คนนี้หรือว่าคนที่อยู่ในใจเนี่ย ด้วยความที่รู้สึกว่ากลัวในสิ่งที่ ถ้าแบบว่าจะเลือกบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เลือกจริงจังกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับว่ากลัวอีกคนหนึ่งจะเสียใจประมาณนี้นะคะ มาดูซิว่าชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุยกับใครบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เขาเป็นชาวธาตุใดราศีใดนะคะ The Temperance ชาวราศีธนูนะคะ สามถ้วยชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก เป็นคนที่เด็กกว่าอายุ น้อยกว่านะคะ แล้วก็เป็น ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีมีนนี้อาจจะเหมือนกับว่าเปิดใจ ให้ตัวเองมีความรักความสัมพันธ์ที่ อยากจะมีโอกาสเลือกหลายๆคนนะคะ บางทีนะคะ ตัวชาวราศีมีนนี่อาจจะชอบคนที่มีอายุน้อยกว่าก็เป็นได้นะคะ แล้วก็มีคนที่มีอายุมากกว่า มีความจริงจังนะคะ ที่ผู้ใหญ่อาจจะแนะนำให้รู้จักกับคนที่มีอายุมากกว่า แล้วก็หน้าที่การงานเหมือนเขา มีความมั่นคงมากกว่านะคะ แต่ว่าตัวชาวราศีมีนอาจจะชอบคนที่มีอายุน้อยกว่า มีความที่แบบว่าเหมือนเอาอกเอาใจชาวราศีมีนประมาณนี้นะคะ ด้วยตัวชาวราศีมีนตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เลือกนะคะ เลือกใครมาอยู่ในความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเลือกจะคบหาดูใจกับใครนะคะ เหมือนกับคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ คุยหลายคนนะคะ อยู่ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ยังไม่ได้เลือก ให้กับตนเองเลยนะคะ หลายใจนะคะ ชาวราศีมีน สำหรับคนคุยนะคะมาดูซิว่าอนาคตข้างหน้าปลายเดือนตุลาคมชาวราศีมีนนะคะ คนที่อยู่ในสถานะคนคุยจะเลือกคบใครนะคะกับความสัมพันธ์ความรัก แบบใดนะคะ โอ้ก็ยังไม่เลือกอยู่ดี2 เหรียญ7 เหรียญ The Star 7 คทา King of Pentacles ไพ่ใต้สำรับ Queen of Pentacles นะคะชาวราศีมีนนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้พยายามที่จะเหมือนกับ พยายาม balance จิตใจตัวเองนะคะ อยากจะใช้ชีวิตในชีวิตปกติที่เหมือนกับว่าฉันมีเสน่ห์นะคะมีคนที่มาคุยมาคบหลายๆคนประมาณนี้นะคะเหมือนจะ ยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะยังไม่อยากจะผูกมัด ไม่อยากจะผูกความรักความสัมพันธ์กับบุคคลคนนี้นะคะที่คุยหลายๆคนเนี่ยโดยตัวชาวราศีมีนรู้สึกว่า ใช้ชีวิตประจำวันนะคะเหมือนกับ ตัวเองมีเสน่ห์มีคนคุยเยอะนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้รู้สึกว่าฉันสวยประมาณนี้ฉันสวยฉันหล่อ นะคะด้วยตัวชาวราศีมีนก็จริงๆแล้วก็อยากจะมีคนที่เขามามอบความรักความสัมพันธ์มีคนจริงใจให้นะคะสำหรับสถานะคนคุยเนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตโสดนะคะ ให้มีความสุข อยู่แบบนี้แหละมีความสุขแล้วประมาณนี้สำหรับสถานะคนคุยชาวราศีมีนนะคะ ก็ดีนะคะ เรามาดูนะคะดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนสถานะของคนมีคู่กันบ้างนะคะ น่าจะดุเดือดเผ็ดมันมากกว่าคนโสดกับคนมีคนคุยนะคะ ขอความแม่นยำสถานการณ์โดยรวมนะคะเหตุการณ์โดยรวมความคิดความรู้สึกของชาวราศีมีนนะคะในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนะคะสถานะของคนมีคู่เป็นอย่างไรนะคะ The Lover Death 9ถ้วย Queen of Swords นะคะ The Devil กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนคนมีคู่เนี่ย เหมือนความรักความสัมพันธ์มันเป็นแบบว่ารักสามเศร้าราวสามคมนะคะมันมีเป็น The Devil เข้ามานะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะหรือว่าจะเป็นความรักแบบว่าชายรักชายหญิงรักหญิงประมาณนี้นะคะด้วยความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับ มันมีคนใดคนหนึ่งที่เหมือนกับไปโปรยเสน่ห์หรือว่าเป็นคนที่รักหลายคนนะคะมีตัวเลือกหลายคนประมาณนี้นะคะคู่กรณีของชาวราศีมีน หรือว่าชาวราศีมีนเองเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ เป็นรักร่วมเพศนะคะหญิงรักหญิงชายรักชายนะคะแต่ว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนคู่ของชาวราศีมีนเขา เจ้าชู้นะคะหลายใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทอมเป็นดี้หรือว่าเป็นเกย์ประมาณนี้นะคะ คู่ชาวราศีมีนเนี่ยความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับ มันมีเรื่อง18บวกผูกพันกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือน จะเริ่มใหม่แล้วก็อยากจะเริ่มใหม่อยากจะจบอยากจะเริ่มอยากจะจบนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบวนเวียนวนเวียนกันนะคะ เดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็คบเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็คบประมาณนี้นะคะกับความรักความสัมพันธ์หรือว่าชาวราศีมีนนะคะที่มีคู่เป็นผู้หญิงหรือว่าชาวราศีมีนที่มีคู่เป็นผู้ชายเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับจบจบเลิกเลิกจบจบเลิกเลิกนะคะคบบ้างคุยบ้างเจอกันบ้างนะคะ ทะเลาะกันบ้างไปไหนด้วยกันบ้างนะคะเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็คบนะคะแล้วก็คบหลายคนประมาณนี้นะคะ หรือว่าในความรักความสัมพันธ์ที่มันมีความเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะมี คนใดคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนที่เจ้าชู้มากๆเลยนะคะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ชอบไปโปรยเสน่ห์ชอบหว่านเสน่ห์ชอบมีความรักมีคนรักหลายๆคนนะคะ ก็สำหรับชาวราศีมีนคู่กรณีของชาวราศีมีนอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหรือว่าเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับอารมณ์ร้อนนะคะแล้วก็ อยู่ ชาวราศีมีนอาจจะคบอาจจะคุยอยู่กับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะหรือว่าคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ด้วย วัฒนธรรมนะคะศาสนานะคะขนบธรรมเนียมประเพณีที่มันไม่เหมือนกันทำให้ ความไม่แน่นอนไม่แน่ชัดในความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยากนะคะแล้วก็มันก็เปิดเผยได้ยากด้วยนะคะมันเหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แอบไปหว่านเสน่ห์แอบไปมีความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ กำหนดให้ตัวชาวราศีมีนนะคะอยู่ในสถานะที่ตกเป็นตัวเลือกของเขานะคะแล้วก็มีความไม่แน่ชัดไม่แน่นอนนะคะในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ก็ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันก็ ถ้าแบบว่าผูกพันในเรื่องของ18บวกไปแล้วเนี่ยมันก็ ยากที่จะตัดใจยากนะคะเพราะว่ามันเป็น ด้วยระยะทางที่มัน ห่างไกลกันมันไม่ได้สามารถอยู่ในสายตาหรือว่าเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ควบคุมคนรักของเราได้เนี่ยมันก็เหมือนกับเราก็เครียดนะคะแล้วก็เซ็งๆนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้อยากจะจบก็จบได้ไม่ได้นะคะกับความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถที่จะเปิดเผย ไม่ใช่เปิดเผย ไม่สามารถที่จะควบคุมความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในแบบที่เราคาดคิดคาดหวังได้ ไม่สามารถควบคุมคนรักของเราได้นะคะ เราก็เลยต้องเครียดแล้วก็วิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาดูซิว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีมีนนะคะ อนาคตข้างหน้าเป็นอย่างไรนะคะไพ่แนะนำในเรื่องใดนะคะ The Judgment Ace of Swords 8 เหรียญ Queen of Cups Page of Pentacles 10 คทา กับความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ารอคอยนะคะ รอคอยการที่เขาจะ มารู้สึกว่าเปิดเผยตัวตนของเราเปิดเผยให้คนอื่นเขาได้รับรู้ว่าเราคบกันจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เราเนี่ย ปิดโอกาสตัวเองนะคะที่ ไม่ได้เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์กับเราเราไม่ได้เปิดโอกาสคบหาดูใจกับคนอื่นเนี่ย ในเมื่อคนที่เขารักเราชอบเราคุยกับเราเขาไม่ได้ให้เกียรติเราหรือว่าไม่ได้ให้สถานะเรากับสังคมของเขาที่เขาอยู่เนี่ย เราก็ควรจะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่าหาคนใหม่ที่ดีกว่าไหมนะคะหรือว่าเราถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า ความเครียดเราเครียดอยู่คนเดียวคิดวิตกกังวลอยู่คนเดียวนะคะทำให้เราเหมือนกับทำอะไรไม่ได้เลยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเหมือนกับ เรามอบความรู้สึก เรามอบความจริงใจเรามอบความ ใส่ใจเขาคนเดียวนะคะคอยหวงแหน คอย ประคับประคองทนุถนอมความรักความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยอีกคนนึงคือพยายามวิ่งหนีออกจากความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ ของเราเนี่ยก็ต้องคิดดูนะคะว่าเรานั้นแบกรับความรู้สึกหนักแค่ไหนนะคะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะบอกไพ่อยากจะบอกไว้ว่าถ้าเรามัวแต่คิดถึงความรักความสัมพันธ์ที่มัน อยากจะให้มันเป็นไปในแบบที่เรากำหนดนะคะหรือว่าควบคุมคอยควบคุมเขา นะคะคอยควบคุมพฤติกรรมของเขานะคะ คอย เหมือนจับตาจ้องมองเขาตลอดเวลาเนี่ยมันก็เหมือนกับตัวเขาก็อึดอัดด้วยตัวเราก็ไม่สบายใจด้วยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะฉะนั้นก็ปล่อยให้เป็นไปตาม สถานการณ์นะคะหรือว่าใช้ชีวิตปกติของเรานะคะอย่าไปควบคุมพฤติกรรมของเขาอย่าไปคอยควบคุมความคิดของเขาให้มันเป็นไปในแบบที่เราต้องการนะคะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์มันก็จะเครียดนะคะดูเหมือนกับว่า มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าต้องถูกคอยควบคุมตลอดเวลาเขาจะพยายามวิ่งหนีจากความรักความสัมพันธ์กับชาวราศีมีนตลอดเวลาเนี่ย ฉะนั้นก็ปล่อยให้เป็นไปตาม กาลเวลานะคะ หรือว่าอาจจะแอบหึงแอบหวงแบบว่าให้มันน่ารักนะคะ ดูแลเอาใจใส่นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องไปควบคุมว่าเขาจะคุยกับใครคบกับใครนะคะ ถ้าเขารักเราจริงๆนะคะ เขาอยากใช้ชีวิตอยู่กับเราเนี่ย เขาก็จะแสดงความชัดเจนสถานะที่ชัดเจนกับเราแน่นอนนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ชาวราศีมีนอย่าเครียดหรือว่าวิตกกังวลนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้มากมายนักนะคะ ก็ไพ่แนะนำประมาณนี้นะคะ ขอไพ่สรุปนะคะ ไพ่ The Lover สรุปสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีน หลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะคนโสด สถานะของคนมีคนคุยหรือว่าคนมีคู่นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าตัวชาวราศีมีน The Justice นะคะ ถ้าตัวชาวราศีมีนเนี่ย หลายคนหลายท่านนะคะ พยายามที่จะเหมือนกับว่าใช้ชีวิตประจำวันนะคะ คือ ถ้าเรา ให้ความสำคัญในเรื่องของความรักมากเกินไปนะคะ ตัวเราเองก็จะ พะวงนะคะ หรือว่าวิตกกังวลในเรื่องของความรัก แต่ถ้าเราหันมาใส่ใจในเรื่องของ การใช้ชีวิตสังคม อยู่ร่วมกับสังคมที่มีความสุขเนี่ย คือมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าปล่อยให้สถานการณ์ เหตุการณ์มันเป็นไปแบบ วงจรชีวิตหรือว่าโชคชะตากำหนดเนี่ย คือ หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปคาดหวัง หรือว่าไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปจริงจังกับคนที่เขาไม่คิดว่าเขาจะจริงจังหรือว่าเขารักเรานะคะ ตัวเราเองต้องรักตัวเราเองให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิต ปัจจุบันให้มีความสุขมากที่สุดนะคะ มุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำงานนะคะ สร้างครอบครัวสร้างรายได้ให้กับตนเองนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขมีความอบอุ่น อยู่กับคนในครอบครัวของเรานะคะ อยู่กับสังคมของเรานะคะ แล้วก็ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในปัญหาในเรื่องของอดีตนะคะ ความเจ็บปวด ภาพหลอนหรือว่าภาพอะไรที่ หรือว่าคำพูดที่มันทำร้ายจิตใจเราเนี่ย ก็ขอให้ปล่อยผ่านเลยไปนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปการทำนายดวงโดยรวมนะคะ คร่าวๆสถานการณ์คร่าวๆนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ หรือว่าชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ